Fuck shit นี่มันอะไรกันเนี่ย อืมเฮ้ยอะไรวะน่ะ ฮะ มันคืออะไรน่ะ เดี๋ยวจะขับรถไปดูนะ นี่กูซื้อรถมาแล้วไม่หรอกคนนี้กูไม่ซื้อหรอก เจ๊ก๊อฟเล่นโทรศัพท์กูแล้วมันซื้อรถคันนี้ ไอ้ก๊อฟเป็นใครเอาเพื่อนกูเอง เพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยแหละ อืมโหโหแหลกผู้ชิบหายคนตำรวจตายพ่อตำรวจโง่ไอ้เหี้ยไม่มายืนคนให้คนทุย แต่แล้วกูไม่อยู่แล้วตำรวจตำรวจตายห่าเลยมันคืออะไรไอ้สีม่วง อยากรู้เว้ยต้องดูก่อน โอ้ก็ไม่จืนอะไรคนนี้ฮะคนจะขับรถ <laughs> โคตรเหลี่ยมเลย โอ้โหเรียบร้อยอยากขับผิดเลนลืมอย่าเหยียบรถนะ ไป เหี้ยอ๋อ ไป ยิงแม่ง ขับรถกวนตีนกู ตายกับบ่อไอ้เหี้ยรถกูจะพังแล้ว โอ้แหลกแหลก ยอดไปเลย ยกล้อยกล้อ ไม่เลยค่ะจะกูตาย ว้าวขับเลนเลยโอ้ เอาแหลกค้างเลย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เนี่ยอันตรายการ อันตรายการฆ่าโอ้แล้วห้ามให้ อ๋อหรือว่าเราต้องฆ่าคนใช่ไหม ฝากยิงกูทำไมฮะเดี๋ยวไอ้ต่อยทำไมเรามีปืนมาสิ อืม อืมยิงทำไมยิงทำไมยิงทำไม ยิงทำไมยิงทำไม ฮะ ไอ้เหี้ย มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่านี่ ทำไมปืนปืน อาร์ พี จี นี่หว่า ตายเรียบเลย อาร์ พี จี ยิงไปอ่ะ เฮ้ยขอเก็บของกันซิ เฮ้ยเก็บเก็บ นี่นี่ ฮะฮะอืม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 กำจัดไม่หมดอืมโอ้กูตายแน่นอนกูกูฆ่าตัวเองตายไหมเนี่ย มันไม่ตายได้ไงวะน่ะอืม ระเบิดทลายหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ ไหนโอ้ยยิงใส่ตัวเองเต็ม เจ็บเต็มเลย เราไม่ไม่เรามันวิ่งมากันทำไมนะโอ้วิ่งมาหากูทำไมกูยิงโดนตัวเองหญิงเนี่ย วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม มันกระสุนหมดเลย เฮ้ยมันมีดอะไรวะน่ะเฮ้ยปืนอะโกงเกิน ปืนโกงเหรอปืนโกงเหรอ นานยังวะ เมื่อไหร่จะตายกันหมดเนี่ย เอาค้าง โอ้ย เออ จะตายจะตาย เราต้องฆ่าบอสตัวนี้ใช่ไหม เออ อยู่ตายอยู่ตาย เฮ้ยลูกกระจอกหยุดยิงดิ ยิงดิ อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้ รถไปหาพ่อเหรอ หืม ตาย เดี๋ยวฆ่าไอ้พวกลูกกระจอกให้หมดก่อน ไม่เยอะชิบหายเลย ไหนจะหมดมันไอ้พวกลูกกระจอก โอ้มันตายเกิดตายเกิดโอ้โห ลูกกระจอกแม่งตายเกิด ฆ่าบอสฆ่าบอส ฆ่าบอสเออฆ่าบอสฆ่าบอสฆ่าบอส อืม ตายยากตายเย็นโอ้กระสุนปืนหมด โอ้ หมดทุกอย่างบุรีบซื้อของเลย ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งหมดเกลี้ยงไม่เหลือซาก อืม ซื้อของไม่ได้อืมจบแล้วจ้า ชีวิตพังแล้ว ซื้อของอะไรไม่ได้เลยเหรอ อะไรเดี๋ยของหมดอย่างเงี้ย อืมเอากระบองอะไรฟาดอืมอืมอืม ไม่ยอมไม่ยอมเลย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม โอ้ยโอ้ยตายเนี่ยเลย อ๋อ โอ้ย เอาเดินไม่ได้อ่ะ ขอเข้าใหม่แม่งเลยสัน ดูเหมือนดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะ <laughs> เยี่ยแม่งทางลัดกดออกเข้าใหม่ <laughs> ขอหาซื้อของแป๊บ ตัดกันนะตัดติดลิขสิทธิ์ เฮกาย <laughs> แต่งตัวว่าโดนเตียนอะ ได้เวลาไปป่วนเมืองกันเพราะเราแต่งตัวเป็นใบร้ายไงเป็นหมวกแม่งไม่ไม่แต่งแม่งไงเงินไม่พอไง <laughs> เงินไม่พอแต่ง ไม่ใส่หมวกอันนี้ไปก่อนเลย อืม เราจะเป็นใบร้าย การป่วนเมือง มาเด้มาเลยครับมาเลยครับมายกตัวมา ยกล้อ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  <laughs> อ่า ม ดีดดีดหัวรถเลย ไหนว่าตำรวจไม่มีจะคนเลยนี่ก็ ยืนไม่ดูอะไรเลยอุ้ยอุ้ยมันมียาป่ะ ขอยาหน่อยละกัน ที่เกาะเกาะ อืมอะไรอะไร อะไร อันนี้ไม่อันนี้ไม่คืออะไรไหนเนี่ย เห็นไหม อืม ว้าวเสีย อืม <laughs> ไอ้เหี้ยครูประชาชนก็ขับรถชนตำรวจเนาะ เสียงอะไรวะ เสียงเครื่องบินอ้อเราเครื่องบินบินค้าง นี่ ว่าต่อยพี่เอา มีปืนก็ไม่ยิงนอกไม่เอาแม่งใช้หมัดต่อยพี่เฉยเลยหนีแล้ว เว้ ยวิ่งแล้ว
You're hearing the voice of Ronnie Swan Kaywat. Now's the time of day when I accept calls from Lamezoid callers.
ไปดีกว่า
Hello?
เดี๋ยวไปเลย คนไม่แห้งเล ย
Who is this?
คุณชนทำไมวะเนี่ยอันนี้ก็รู้ว่ามันมันเป็นรถมันเป็นรถเกาะ
Jim? Get off this line.
มันจะดีเลยเหรอ
That's because I'm over it, man. I'm not some chicken that you clean.
ยาง แตกได้ไหม เฮ้ย
Get off this line.
เฮ้ยนี่เป็นไงหลบได้เก่ง
Did I not just tell you to hang up? What we have is completely plastic. I'm not the sheltering lemon you fell in love with. So good bye. Smoke break before after this. Hey, Janet. Wanna go to the dance with me?
ขับรถ ป่วนเลยอ่ะ
Yeah, right, loser.
Walk like a man and smell like a Viking.
Wow, a real-life Viking.
That's right, little wee man. I can smell a failure on you from across the room. But there's a solution. Long Sword Body Wash. The only body wash that'll make you smell like a real Viking.
เฮ้ย ลัมโบ เหรอ
Come here.
นี่แลมโบกินี่ว่ะกูรู้เลยแลมโบแต่งซะด้วย ขับหน่อยละกัน ทุกคนเขาหรอก
Reverend Winslow Gooden here, and I'm here to tell you that together we can build a Vegas where it's not the house always wins. It's the home. What do I mean by that? I'm talking about family and decency. I'm talking about hard work paying off.
ชึบชึบนี่
I'm talking about regular folks like you and me making a difference.
ไอ้เดียว
Your neighborhoods and communities need not wallow in the shadows of those casinos.
ขับรถแข่งกู เนี่ย ไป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 
Your tax dollars need not be wasted on more government waste and excess. So when you walk up that ballot box, think about
ตี รอเฮียอะไร โอ้เต็มครับพี่น้อง
the highway strutting the strip of the people who actually call this city home. Both good And together we can build a better Vegas.
Travel along in my days, and the one tune that's always got me
อื ม
road to a current is this one. City to city by song.
โอ้
Take it.
อืมอืมอืม อ่าลูกกอไปไงเนี่ย ไปไม่ได้เอาเอาไปไม่ได้เอา อุ้ย <laughs> ทำอะไรของกูปะเนี่ยเฮ้ยเอาปะล่ะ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 โอเคกูตาย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไป ดูรักเอาไปที่อะไรเนี่ย มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับคุณเหยียบหมดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย หนีหนีตำรวจหนีตำรวจ ไอ้เหี้ย ไปแล้วเว้ยโอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ยแย่แล้ว